ประมาณ2 ชิ้น
ปลาไหลมอลเล่ที่เราตกได้นะครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดฉ่า ปลาไหลนี่ดูหน้าตามันก่อนเห็นป่ะมอลเล่ เดี๋ยวไปแช่น้ำก่อนป่ะ
ไม่เป็นไร
เบ็ดยังอยู่เลยเบ็ดเนี่ยเบ็ดยังอยู่เลยครับมันกลืนนะพวกนี้มันจะกลืน เอาเดี๋ยวนั่นมาแช่น้ำก่อน เอากระมังมาแช่น้ำก่อนดิ พอดีเพื่อนเขาตกได้แล้วเขาไม่กินเนี่ย แต่เราก็เอามากินซะเพราะว่านี่เนื้อมันอร่อยมากเนี่ยหลายๆคนที่ไม่เคยกินก็ไม่รู้นะฮะ ถ้าอยากจะรู้ก็ไปเปิดตาม YouTube ดูเอานะฮะ เมนูปลาไหลมอลเล่เนี่ยครับพิมพ์เข้าไปเลยฮะ เพียบมีเป็นร้อยๆคลิปนะฮะเขากินกัน
ลองดูดิ เอาเลือกมา
เออผมกินได้หมดแล้ว
นี่ฮะ
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
ยังมีเบ็ดคาอยู่เลยเนี่ย
อยากเลือก
ทุกคนเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เสร็จเราหมดแล้ว
พวกนี้มันกินเบ็ดส่วนมากมันจะกลืนนะครับ
เตาปิกนิก
ถ้าตกทีแรกนะไปจับมันไม่ได้นะตอนที่มันดิ้นตอนมันติดเบ็ดอยู่อ่ะ
อ๋อเตาปิกนิกก็คือ
โอ้ยใครไม่รู้ไปเอามือไปจับไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ไม่เตาปิกนิกใช่ไหม จัดไป
จับไม่ได้เลยนะไทยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เราจัดไปแล้ว
เนี่ย มันจะพันเป็นเกลียวเลยอ่ะ นาทีอย่างนั้นเราต้องตัดเลยนะไปนั่นไม่ได้นะ
จัดไปเลยเตาปิกนิก
ก่อนอื่นเราก็ต้องขูด เมือกมันก่อน
อาบน้ำด้วยอาบน้ำเลย
ก็ไม่ได้แข็งมากนะ มันก็ไม่ได้แข็งมาก ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่า เลยก็ไป
อันนี้ก็ให้มา
โอ้โห
เอียงไว้ตรงนี้
ไว้คือลงท้อง
ไม่งั้นไม่ขึ้นมาง่ายๆหรอก
คือลงท้องเข้าไปลึกเลยอ่ะปลาไหล
มันเข้าไปลึกไง
คืนเลย
ปลาไหลมดนี่มันนี่ก็คือลงท้องอะไรนะ
ไม่งั้น แค่ปลายปากมันไม่มีทางขึ้นมา
คือลงท้องครับทุกคนนี่ ตายห่าถึงไหนวะเนี่ย แหมมีดเขาโคตรคมเลย คมที่
คมกิ๊บเลยอ่ะ
กินกิ๊บอะไรเลยไง โอ้โหกลืนสุดเลย นี่อยู่ตรงนี้เลยเบ็ดเนี่ย
หาเบ็ดให้เจอแล้วกัน
นี่อ่ะ เฮ้ยเอาคีย์มาหน่อยได้เหรอวะ
ได้ร้อนที
ต้องถามเขาว่าเอาครีมอะไรครีมธรรมดาปากนกแก้วนี่นะ
ดีดีดี
นี่ปากนกแก้ว แต่ว่าครีมที่น้ำมนต์ใช้ปากกระจกแหลมๆอ่ะนี่
เอามามา โอ้โห
เลยปากนกแก้วอันนี้คือครีมปากนกแก้ว
ดี โอ้โห กินสุดท้องเลยดูเลยเนี่ยทุกคนนี่เบ็ด
มันถึง
เนี่ย
ลากมันขึ้นมาได้ไม่งั้นอ่ะ แม่งหลุดหมด
มันกลืนเรารู้อยู่แล้วมันกลืนอยู่แล้วตกได้กี่ตัวก็กลืนหมดอ่ะ
ปืนเข้าไปลึก ใน นั้นเขาเป็นปลาที่ อยู่ตัวเขายาว
อุ้ยเบ็ด2ตัว เฮ้ยเบ็ด2ตัว นี่อีกตัว โอ้โหดูดินี่ทุกคนดู
เอา
นี่
ไอ้แปลหมู จ่ายตังค์เลย
จริงๆกาตกปลาอินทรีนั่นแหละ
แล้วเขาได้มายัง
กาตกปลาอินทรี
ไปจ่ายตังค์
แล้วก็ไปทุกครั้งก็ได้มันทุกครั้งนะ
ไม่รู้
เล็กใหญ่
เจ้าไม่รู้
แล้วแต่ ได้ทุกครั้งอ่ะทุกเที่ยว
เพราะว่าผมจ่ายไป
เหี้ย
ไหลมอเล่เนี่ย
ชุดละ 60 2ชุดอะผมจ่ายไป
แต่เป็นภาคใต้มันจะเป็นลายหินอ่อนนะ
20 นาที แล้วผมก็ไปตลาดไปซื้อเหล้า
โอ้โหเฮ้ย
ข้าวซื้ออะไรมานี่แหละ
ปลาหมึกยังอยู่
เอาปลาหมึกมาด้วยเลย
นี่ ปลาหมึกยังอยู่ดูดิ เฮ้ยปลาหมึกเอามากินป่ะเนี่ย
ได้หมด
เอามาเลยเอามาเลยมาเลย
จริงๆยังสดอยู่เลย
ได้หมดได้หมด
ยังสดอยู่เลยนี่โอ้โหยังสดอยู่เหลือเชื่อ
บอกป้าขาย
<laughs> เฮ้ยยังไงวะ
ผมจะเป็นคิวแรกเลยนะผมบอกไว้ผมไม่ให้เรา
ดึงอย่างเดียว
ก่อนตัวไหนวะเนี่ย ถ้าตัวผัดแห้งมันก็ต้อง
เฮ้ย3ที่ผายเบ็ด3ตัว โอ้ยกูนึกว่า2โอ้โห เนี่ย3ตัวทุกคนดูโอ้โหนี่
อ๋อใช้แก๊ส
นี่มีตัวช่วยนี่
เบ็ด3ตัว
แก๊สถัง
โหดจริงๆ
แก๊สเครื่องนี้พอ
โอ้โห โหดว่ะ
แต่ว่า แม่ก็เดินกลับบ้านเลย
แต่ผมไม่ส่ง กูไม่ส่ง
อันนี้มันแน่
ยังมี
เรา
แบ่งเป็น 3 ส่วน
ลูกพี่มา งานเข้าแล้ว วันไหลแล้ว
กระดูกกรอบดีเว้ย
พี่
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
นั่งหน่อยนั่งหน่อยเนี่ยเดี๋ยวโยนลุกขึ้น
เอาไอ้ถ้วยเอ้ยถ้วยอยู่ไหนวะเนี่ย
ช่วยอะไร
ถ้วยอยู่ ถ้วยตะเลด ถอดไว้ลงนู้นเอาอันนี้ออกไปนู่นแล้วก็ จะเริ่มทำชุดแรก
กระดูกมันแบบกรอบๆกระดูกกรอบๆ
ลง ลงผักไว้เลย
เอาเดี๋ยวเตรียมเกลือเลยนะ
มีไปแล้วเด็กก็
มีพิษอยู่ตรงน้ำลายนะน้ำลายเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าโดนถูกกัดไปก็คือว่า แบบ ปวดแสบปวดร้อน เฮ้ยเอาหน่อยว่าตรงหัวเนี่ยเสียดายว่ะ นะ เอาต่อมพิษมากินหน่อยนะ
จัดไป
เนี่ย
นี่เพื่อนเกลือ
เนื้องั้นเลย
ละลายมาแล้ว โยนใส่เกลือไปเลย
นี่เหรอ
เออ
โอ้ยน้อยไป
เฮ้ย มากเดี๋ยวเค็มมากเดี๋ยวแต่งรสไม่ถูก เอาเลยเดี๋ยวคลุกๆแล้วก็ล้างทิ้งไม่มีอะไร
เข้าใจ เกลือมันต้องเค็ม
หรือ เกลือบ้านแกจะหวาน
เห
เราไม่ได้
รอ
ชิ้นนี้กูจะให้มึงเลย
ไป
บอกให้คุ้มค่านะ
เราไม่ได้เป็น
บอกเพื่อนคุ้มค่าเลยนะไม่ทิ้งเลยนะเนี่ย
เราไม่ได้ไป
ให้เพื่อนๆดูว่าเอาเนี่ยเนื้อตรงเนี้ย
จงไม่
เสียดาย นะ
แต่ละคลิปไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ
สดเลยป่ะ
เอาทอดมาเอาน้ำมา
มีสุดแต่ทอด แต่เรายังทำได้ทำขึ้นมาปุ๊บไม่เป็นไรเพราะใช้น้ำมันไม่
เฮ้ยดูน้ำมัน
อุ้ย โอ้โห อย่างนี้เลยฮะ โอ้โห
ทอดก่อนนะไม่ใส่แป้งเราไม่ใส่อะไร ชิว
ต้องเอาฝามาปิดครอบ
ๆอันนั้นของแรง
บุญบั้งไฟเดือนหก
ที่เหลือเป็นของกุ๊กแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
แบบนี้จานหนึ่ง แล้วก็แบบนี้ เฮ้ยกำลังสวย เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
ได้
โอ้ย
บอกแล้ว รถเดว
โอ้โห โอ้โหเปิดเพลงเข้าบรรยากาศ เนี่ยอะไรมา กะเพราใส่ที่หลังเหรอ
แนว เคาะ เชฟมันต้องเคาะ นั่นแหละแล้ว
พอจนพัง
สุดยอดเฮ้ยไม่ฟัง
เสิร์ฟครับเสิร์ฟเสิร์ฟ
เสิร์ฟมาพร้อมเสิร์ฟ
จาน ลง ค่อยๆอย่าบังกล้องนี่
ไม่บัง โอ้โห
ต่อเลยนะ
ต่อ
ต่อเลยต่อเลย
นี่อันนี้ของน้อย ยาฮี
จากนะ มือซ้าย ใส่เลย
ผัดฉ่าบางคนก็ผัดให้แห้งนะไทย
เธอจะเป็น
เตาหลิวก็โดนน้ำลาย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเตาหลิวมาผัด <laughs> เนี่ยโอ้ยเกือบมีช็อตเด็ดแล้ว แม่เกือบไม่ได้แดกแล้วเกือบแล้ว โอ้ย
ใจนะ
ใส่เหล้าหน่อยนะ หมด
ไม่เราหา
นั่นแหละ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาชิมปลาไหลมอลเล่ผัดฉ่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ รสชาติ ยังได้ยังได้
เขาบอกว่าคนที่ไหนจะรู้ สุดยอด